สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 13 มกราคม 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาท นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานการจัดการแข่งขัน โครงการนำเสนอผลงานวิชาการ The Educators Thailand ประจำปี 2565 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้ครูผู้ได้รับรางวัลผู้นำด้านสื่อนวัตกรรม ด้านการเรียนการสอนระดับประเทศ จากการนำเสนอผลงานเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตร